ขนมหมูหวานอยู่บ่นี่พี่น้อง พี่น้อง หลังจากเลิกโรงเรียนมา แม่คนสวยบอกว่า มีเอฟซีส่งของมาให้ ก่อนสิเปิดกะมาเบิ่งทรงผมบุญจันทร์เด้อจ้านี่ พี่น้อง หมูหวานตัดให้ น่ารักบุ๊บิบุ๊บิ เราจะมาเปิดกันเลยนะคะ เป็นของไผน้อ เอฟซีจังหวัดสมุทรปราการเด้อจ้ะ บุญจันทร์อย่าเพิ่งไปเด้อ อาจจะเป็นของอีหล่า เอาบุญจันทร์ไว้ รอดูนะคะ แทแทแดม แทแดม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  แทแดบแดบแดบ ออกบุญจันทร์ ว้าย พี่น้อง แม่นอาหาร แม่นกับ แม่นขนมหมูหวานอยู่บ่นี่พี่น้อง คือสามารถบำรุงส่งเสริมแท้พี่น้อง เอ้ย เอาก่อนบุญจันทร์ มันของบุญจันทร์บ่นี่ โอ้ย เสียงหวานกินอันนี้จ้ะพี่น้อง ของบุญจันทร์เด้อจ้ะ ขอบคุณเอฟซีที่ส่งมาให้เด้อจ้ะ ขอบคุณจ้ะ ผ้าก็มีพี่น้อง ยังปลอกคอก็มี โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ แถมขนมมาให้หมูหวานพร้อม นี่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่พี่น้อง เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ขออนุญาตแกะ พี่น้อง กระเป๋า พี่น้อง กระเป๋าน่ารักบุ๊บิบุ๊บิเลย อันนี้เป็นกับข้าวของบุญ อาหาร เอาใส่อาหารบุญจันทร์เด้อจ้ะ แล้วก็มีอาหารเด้อพี่น้อง แล้วจะมีผ้าเช็ดตัวอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ยังนี่ สองฝากของฝากน้องบุญจันทร์เด้อจ้า นี่พี่น้อง แล้วก็มี เขาเอิ้นว่าแบบที่เขาแบบแมวมักกินนะพี่น้อง บุญจันทร์ขูดเอื้อยให้น้อง พี่น้อง ของแมวดินี่ อุ๊ย อันนี้ก็อาหารนี่จ้ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณจ้า เทื่อหลังซื้อมาน้อยๆ ก็ได้เด้อพี่น้อง หมูหวานย่านเงินพี่น้องเบิด ซื้อให้หมูหวานดีกว่าบุญจันทร์เด้อจ้ะ เพราะว่าหมูหวานเฮ็ดเวียกอิหยังเนี่ย กาแฟ สงสัยของแม่คนสวย อันนี้ของหมูหวาน พี่น้อง อันนี้ก็ของแม่คนสวยเด้อจ้ะ เป็นรสซากุระ อันนี้ก็ของแม่โคสวย เว้ย ก็มีอันนี้อีกผืนหนึ่งจ้ะ ก็มีอาหารของพะลมถมเลย แล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วยจ้า กับน้ำยาอย่างนี้พี่น้อง น้ำยาอาบน้ำ กะเบิดแค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า ขอบคุณเอฟซีหลายๆ เด้อ